น้ำมันพรายผิดฝา บทนำ ความรักสำหรับบางคนคือแสงสว่าง แต่สำหรับแก้วมันคือสมรภูมิรบที่เธอต้องเอาชนะให้ได้ สถานะเมียน้อยไม่เคยเป็นตำแหน่งที่น่าพึงพอใจ มันเหมือนการยืนอยู่ในเงาของคนอื่นเสมอมา รอคอยเศษเสี้ยวของเวลาและความสนใจที่ถูกแบ่งมาให้ ในโลกของแก้วมีเพียงเอก ชายผู้เป็นดั่งดวงตะวันของเธอ และอ่อน ภรรยาหลวง ผู้เป็นดั่งเงาเมฆที่บดบังแสงนั้นมาตลอด3 ปี แต่ในสมรภูมินี้ยังมีผู้เล่นอีกหนึ่งที่แก้วไม่เคยคาดคิดว่าจะเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุด จุก สุนัขพันธุ์โกลเด้นรีทรีเวอร์ที่เอกรักและทนุถนอมประหนึ่งลูกในไส้ และเมื่อความอดทนสุดท้ายขาดสะบั้นลง เมื่อความปรารถนาที่จะครอบครองมันแรงกล้าเกินกว่าจะควบคุม แก้วจึงตัดสินใจใช้ทางลัดสายไสยศาสตร์ที่ชโลมไปด้วยเลือด หยาดน้ำตา และคำสาปที่จะลากเธอลงสู่นรกที่มืดมิด และน่าสะพรึงกลัวกว่าที่เธอเคยจินตนาการไว้หลายร้อยเท่า ภาคที่1เปลวไฟแห่งความปรารถนา แก้วจ้องมองเงาสะท้อนของตัวเองในกระจกบานใหญ่ของคอนโดหรู ห้องนี้คือรังรักของเธอกับเอก คือโลกอีกใบที่เอกสร้างขึ้นมาเพื่อหลีกหนีจากโลกแห่งความจริงที่มีออนเป็นเจ้าของ ทุกอย่างในห้องนี้ตะโกนบอกถึงความมั่งคั่งของเขา แต่สำหรับแก้วแล้วมันคือเครื่องเตือนใจถึงสถานะที่ไม่ถาวรของเธอ เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้น ผ้าม่านทุกผืน ล้วนถูกเลือกโดยบัตรเครดิตของเขา เธอเป็นเพียงผู้อยู่อาศัย ไม่ใช่เจ้าของ เสียงโทรศัพท์สั่นคลืดคราดอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้ง หน้าจอโชว์ชื่อพี่เอก พร้อมรูปโปรไฟล์ของเขาที่กำลังยิ้มกว้าง โดยมีแขนของออนคล้องอยู่ รูปจากทริปญี่ปุ่นเมื่อปีก่อนที่เขาโกหกว่าไปสัมมนากับบริษัท ฮัลโหลค่ะพี่เอก แก้วกรอกเสียงลงไป พยายามอย่างสุดความสามารถที่จะทำให้มันหวานและเป็นปกติที่สุด แก้ว พี่ขอโทษนะ วันนี้คงเข้าไปหาไม่ได้แล้ว พอดีออนเขาเสียงในสายอ้ำอึ้ง ออนเขาทำไมคะ แก้วถาม เสียงของเธอเริ่มสั่น เขาไม่สบายนะพี่ต้องอยู่ดูแลเขาคำโกหก อีกแล้ว แก้วหลับตาลง เธอรู้ดีว่าวันนี้คือวันครบรอบแต่งงานของเอกกับออน ที่เอกเคยสัญญาเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าจะอยู่กับเธอเพื่อพิสูจน์ว่าเธอสำคัญกว่า แต่สุดท้าย เธอก็แพ้อยู่ดี ไม่เป็นไรค่ะ นั้นพรุ่งนี้พี่เอกมาหาแก้วได้ไหมคะ แก้วจะทำของโปรดไว้รอ เธอยังคงเล่นบทนางเอกผู้เข้าใจโลกต่อไป ได้แน่นอนจากคนดี พรุ่งนี้พี่จะรีบไปหาเลยนะ รักแก้วนะ เอกบอกรักเหมือนเป็นบทที่ต้องท่องจำ ก่อนจะวางสายไปทิ้งให้แก้วจมอยู่กับความเงียบ และหยาดน้ำตาที่เริ่มไหลริน ความรักอย่างเดียวมันไม่พออีกต่อไปแล้ว แก้วคิดในใจขณะที่ปาดน้ำตาออกจากแก้มอย่างแรง ความอดทนของเธอหมดลงแล้ว เธอต้องการมากกว่าเศษเวลา เธอต้องการทั้งหมดของเอก เธอต้องการเป็นผู้ชนะ คืนนั้น แก้วไม่ได้นอน เธอจมอยู่กับแสงสีฟ้าจากหน้าจอแล็ปท็อป นิ้วของเธอเลื่อนผ่านหน้าเว็บต่างๆ วิธีทำให้สามีรัก สามีหลง วิธีทำให้ผัวทิ้งเมียหลวง จนกระทั่งเธอไปสะดุดตากับหัวข้อหนึ่งในเว็บบอร์ดลึกลับ น้ำมันพรายสายเขมร เห็นผลจริงใน3 วัน หัวใจของเธอเต้นระรัว ทั้งกลัวและตื่นเต้นในเวลาเดียวกัน มันเหมือนประตูบานใหม่ที่เปิดออกสู่ทางที่เธอไม่เคยกล้าแม้แต่จะคิด แต่ในยามที่จนตรอกเช่นนี้ ทางเลือกอื่นดูจะเลือนรางไปหมดสิ้น เธออ่านรีวิวมากมายที่อ้างว่าชีวิตเปลี่ยนไปราวกับปาฏิหาริย์หลังจากได้ใช้น้ำมันพรายนี้ ความมืดบอดในใจผลักดันให้เธอตัดสินใจส่งข้อความไปยังผู้แนะนำในกระทู้นั้น2 วันต่อมา แก้วขับรถออกจากกรุงเทพมุ่งหน้าไปยังจังหวัดชายแดนตามลายทางที่ได้รับมา มันคือการเดินทางที่ยาวนานและน่าหวาดหวั่น ถนนหนทางเริ่มเปลี่ยวร้าง สองข้างทางมีแต่ป่ารกทึบๆ จนกระทั่งเธอมาถึงกระท่อมไม้เก่าโทรมซ่อมหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยว อาจารย์ขามคือชายชราผอมแกรงที่ออกมาต้อนรับเธอ ดวงตาของเขาโบลึกและเป็นประกายวาวโรจน์อย่างน่าประหลาดใจ บนเนื้อตัวเต็มไปด้วยรอยสักอักขระโบราณ บรรยากาศรอบตัวเขาทั้งเย็นเยือกและน่าเกรงขาม มาเพราะความรักสินะ อาจารย์ขามเอ่ยขึ้นโดยที่เธอยังไม่ทันได้พูดอะไร ความรักนี่มันช่างทำให้คนทำอะไรโง่ๆได้เสมอ แก้วกลืนน้ำลายอึกหนึ่ง หนูอยากให้เขารักหนูคนเดียว ทิ้งทุกอย่างเพื่อมาอยู่กับหนู อาจารย์ขามหัวเราะในลำคอ ความปรารถนาน่ะ มันมีราคาที่ต้องจ่าย เอ็งพร้อมจะจ่ายหรือเปล่าล่ะ เขาพาเธอเข้าไปในกระท่อมที่มืดและอับชื้น ด้านในเต็มไปด้วยของขลังที่ดูน่าพรึงกลัว หัวกะโหลกสัตว์ เขี้ยวหมูป่า และตุ๊กตาที่ถูกพันด้วยสายสิญจน์วางระเกะระกะอยู่เต็มพื้น ที่มุมหนึ่งของห้องมีแท่นบูชาเล็กๆ ที่มีรูปวาดของผู้หญิงหน้าตาสสลวยคนหนึ่งวางอยู่ แต่ดวงตาของเธอดูเศร้าสร้อย และอาฆาตแค้นในเวลาเดียวกัน นั่นคือเจ้าพิกุล เจ้าของน้ำมันที่เอ็งต้องการ อาจารย์ขามชี้ไปที่รูป นางถูกคนรักปอกลอกจนหมดตัวแล้วทิ้งไปหาคนอื่น นางเลยผูกคอตายใต้ต้นตะเคียนด้วยความคลั่งรักและอาฆาตแค้น ดวงจิตของนางจึงถูกกูผูกเอาไว้กับน้ำมันนี่ เพื่อสนองตัณหาของคนเช่นเอ็ง แก้วตัวสั่นเทา แต่ความต้องการในใจมันรุนแรงกว่าความกลัว หนูพร้อม หนูพร้อมจะจ่าย พิธีกรรมเริ่มต้นตอนเที่ยงคืน เสียงสวดภาษาเขมรที่ฟังไม่รู้เรื่องของอาจารย์ขามดังขึ้น พร้อมกับกลิ่นกำยานและกลิ่นคาวเลือดที่คละคลุ้งไปทั่วห้อง แก้วต้องทำตามขั้นตอนที่น่าขยะแขยงหลายอย่าง จนกระทั่งอาจารย์ขามยื่นขวดแก้วเล็กๆจิ๋วที่บรรจุของเหลวสีคล้ำเหมือนน้ำผึ้งเก่าให้กับเธอ จำไว้
เมื่อดีดใส่ใครแล้ว
น้ำมันนี่ คือจิตของนางพิกุล
จิตของมันจะเข้าไปสิงสู่ในใจของเป้าหมาย ทำให้เขารักและหลงไหลในตัวเองราวกับทาส แต่จงใช้ให้ถูกคน เพราะถ้าพลาด กรรมนั้นจะย้อนกลับมาที่ตัวเองอย่างสาสม แก้วกำขวดแก้วนั้นไว้แน่น มันอุ่นอย่างน่าประหลาดราวกับมีชีวิต ความหวังครั้งใหม่ได้จุดประกายขึ้นในใจ โดยที่เธอไม่รู้เลยว่า มันคือเปลวไฟจากนรกที่กำลังจะแผดเผาชีวิตเธอให้มอดไหม้ ภาคที่2คำสาปที่หวนคืน แก้ววางแผนทุกอย่างมาเป็นอย่างดี เธอใช้เวลาทั้งวันทำความสะอาดคอนโด จัดดอกไม้ให้สวยงาม และลงมือทำแกงมัสมั่นเนื้อของโปรดของเอกด้วยตัวเอง คืนนี้จะต้องเป็นคืนที่สมบูรณ์แบบที่สุด เสียงกริ่งหน้าห้องดังขึ้น แก้วรีบวิ่งไปเปิดประตูด้วยหัวใจที่เต้นระรัว พี่เอก เธอผัวเข้ากอดเขา แต่แล้วก็ต้องชะงักเมื่อเห็นว่าเอกไม่ได้มาคนเดียว ข้างกายเขามีร่างสีทองของจุกยืนกระดิกหางไปมาอยู่ พอดีพี่เพิ่งพามันไปหาหมอมา เลยแวะมารับกลับบ้านพร้อมกันเลยนะเอกอธิบายพลางจูงจุกเข้ามาในห้อง หอมจังเลยทำอะไรให้พี่กินเนี่ย แก้วยิ้มเจือนๆ แกงมัสมั่นค่ะ ของโปรดพี่เอกเลย แผนของเธอต้องเปลี่ยนเล็กน้อย แต่ก็ไม่เป็นไร เธอคิด เธอแค่ต้องหาจังหวะดีๆ ตอนที่เอกเผลอ เธอเตรียมแก้วไวน์แดงไว้2 ใบ ตั้งใจจะดีดน้ำมันพรายลงในแก้วของเอก ก่อนจะยื่นให้เขา จุกมานี่เร็วลูก เอกนั่งลงบนโซฟาแล้วตบที่ว่างข้างๆตัว จุกกระโจนขึ้นไปนั่งอย่างว่างง่าย แล้วซบหน้าลงบนตักของเอกอย่างออดอ้อน ภาพนั้นทิ่มแทงหัวใจของแก้วจนเจ็บแปลบ พี่เอกคะ ดื่มไวน์กันก่อนไหมคะ แก้วเดินเข้ามาพร้อมกับขวดไวน์และแก้ว2 ใบ เธอแอบกำน้ำมันพรายไว้ในมือแน่น เหงื่อเริ่มซึมออกมาตามไรผม ดีเลยจ้า พี่กำลังอยากดื่มพอดี นี่คือจังหวะของเธอ ในขณะที่เอกกำลังลูบหัวจุกเพลินๆ แก้วแสงทำเป็นรินไวน์ เธอค่อยๆ แง้มฝาขวดน้ำมันพรายออก เตรียมจะใช้นิ้วแตะแล้วดีดมันลงในแก้วของเอก แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น จุกซึ่งคงได้กลิ่นหอมของแกงมัสมั่นจากในครัว มันลุกพรวดขึ้นจากโซฟา แล้วกระโจนเข้ามาหาแก้วด้วยความดีใจและความอยากรู้อยากเห็น เฮ้ย แก้วร้องเสียงหลงด้วยความตกใจ ร่างของเธอเซถลา ขวดน้ำมันพรายหลุดออกจากมือที่ชื้นเหงื่อของเธอ แมะ ทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่ง ของเหลวสีคล้ำหยดหนึ่ง กระเซ็นจากขวดที่ตกลงบนพรม ไปถูกแผงขนหนาสีทองตรงช่วงคอของจุกพอดิบพอดี แก้วเบิกตากว้าง หัวใจของเธอหล่นวูบไปอยู่ที่ตะตุ่ม เธอรีบคว้าขวดน้ำมันพรายขึ้นมาปิดฝา แล้วซ่อนไว้ข้างหลังอย่างรวดเร็ว เป็นอะไรไปแก้ว ตกใจหมดเลย เอกถามขึ้น เปล่าค่ะ พอดีจุกมันกระโจนมา แก้วเลยตกใจนะคะ เธอหัวเราะแห้งๆ พยายามเก็บอาการให้ปกติที่สุด ไม่เป็นไรจะจุก ไม่เป็นไรนะจุก เธอลูบหัวมันอย่างเก้เก้กังๆ โดยที่ในใจนั้นภาวนาว่ามันคงไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันคงใช้ไม่ได้ผลกับสัตว์ คืนนั้นผ่านไปโดยไม่มีอะไรผิดปกติ เอกกินข้าว ดื่มไวน์และกลับไปพร้อมกับจุกเหมือนเช่นเคย แก้วถอนหายใจอย่างโล่งอก บางทีคำสาปอาจจะยังไม่เริ่มทำงาน หรือบางทีมันอาจจะไม่เกิดขึ้นเลย แต่เธอคิดผิด3 วันต่อมา เอกโทรมาหาเธอ แก้ว คืนนี้พี่ขอไปนอนด้วยนะ พี่จะพาจุกไปด้วย นั่นคือจุดเริ่มต้นของฝันหนายที่กลายเป็นจริง เอกเริ่มพาจุกมาที่คอนโดของแก้วทุกคืน และที่เลวร้ายที่สุดคือ เขายืนยันที่จะให้จุกขึ้นมานอนบนเตียงด้วยกัน นอนคั่นกลางระหว่างเขากับเธอ พี่เอกคะ ให้จุกนอนข้างล่างได้ไหมคะ แก้วพยายามต่อรองในคืนแรก ไม่ได้หรอกนะ เอกตอบด้วยน้ำเสียงจริงจัง ช่วงนี้พี่รู้สึกว่ามันต้องการความรักเป็นพิเศษ พี่ไม่อยากให้มันคลาดสายตา และแล้วชีวิตของแก้วก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ในทุกค่ำคืน เธอต้องนอนเป็นส่วนเกินบนเตียงของตัวเอง มองดูผู้ชายที่เธอรัก นอนกอดสุนัขของเขาอย่างทนุถนอม เอกจะลูบหัวมันเบาๆ จุมพิตที่หน้าผากของมัน และที่ทรมานที่สุดคือ เขาจะกระซิบคำรักที่เคยเป็นของเธอให้มันฟัง รักที่สุดในโลกเลยนะลูกพ่อ อยู่กับพ่อไปนานๆนะ อย่าทิ้งพ่อไปไหนนะ พ่อขาดจุกไม่ได้จริงๆ เสียงกระซิบนั้นกรีดเฉือนหัวใจของแก้วให้เป็นริ้วๆทุกคืน เธอได้แต่นอนกัดฟันน้ำตาไหลอยู่ในความมืด ความรักที่เธอปรารถนา กลับถูกส่งไปผิดที่อย่างน่าสำเพช แล้วเรื่องแปลกๆ ก็เริ่มเกิดขึ้น บางคืนขณะที่เอกหลับสนิทไปแล้ว แก้วจะได้ยินเสียงเหมือนผู้หญิงหัวเราะคิกคักเบาๆ ดังมาจากทิศที่จุกนอนอยู่ เธอจะรีบเปิดไฟหัวเตียง แต่ก็ไม่พบอะไรนอกจากจุกที่นอนหลับตาพริ้มอยู่ข้างเอก บางครั้ง เธอก็ได้ยินเสียงกระซิบตอบกลับคำพูดของเอกว่า ข้าก็จะอยู่กับท่าน ตลอดไป เสียงนั้นทั้งหวานและเย็นเยียบจนขนลุกไปทั้งตัว จนกระทั่งคืนหนึ่ง แก้วตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะรู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองอยู่ เธอค่อยๆลืมตาขึ้นในความมืดสลัว และเธอก็ได้เห็นร่างของผู้หญิงผมยาวในชุดไทยโบราณสีซีดจาง ยืนอยู่ที่ปลายเตียง ร่างของเธอโปร่งแสง แต่ดวงตาที่จ้องมายังแก้วนั้น เต็มไปด้วยความเกลียดชังและความหวงแหนอย่างชัดเจน แก้วอ้าปากค้างแต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมา เธอจำได้ทันที ผู้หญิงคนนั้นคือพิกุล วิญญาณเจ้าของน้ำมันพราย พิกุลไม่ได้ทำอะไรเธอ เธอเพียงแต่ยืนจ้องมองด้วยสายตาอาฆาต ก่อนจะค่อยๆเดินไปข้างเตียง แล้วยื่นมือที่โปร่งแสงของเธอไปลูบหัวจุกที่กำลังหลับอย่างอ่อนโยน จากนั้นเธอก็หันมายิ้มเยาะให้แก้ว รอยยิ้มที่บอกว่า ทุกสิ่งที่เขารักคือของข้า
แล้วร่างของเธอก็สลายหายไปในความมืดนับจากวันนั้น การคุกคามก็รุนแรงขึ้น แก้วมักจะพบรอยขีดข่วนปรากฏบนแขนขาของตัวเองหลังตื่นนอน ของใช้ส่วนตัวของเธอถูกรื้อค้นกระจัดกระจาย โดยที่เอกไม่รู้เรื่องอะไรเลย ประตูห้องน้ำล็อกเองจากข้างในทำให้เธอต้องติดอยู่เป็นชั่วโมง จุกเองก็เปลี่ยนไป จากสุนัขที่เป็นมิตร มันเริ่มแยกเขี้ยวและส่งเสียงคำรามในลำคอทุกครั้งที่แก้วพยายามจะเข้าใกล้เอก แววตาของมันที่เคยมองเธออย่างเป็นมิตร บัดนี้กลับว่างเปล่าและเย็นชา เหมือนมีใครอีกคนสิงสู่อยู่ในร่างของมัน แก้วกำลังจะกลายเป็นบ้า เธอถูกขังอยู่ในนรกที่เธอสร้างขึ้นเองกับมือ ภาคที่ 3 ชดใช้กรรม ความอดทนของแก้วสิ้นสุดลงในคืนที่ฝนตกหนัก เอกกลับมาพร้อมกับจุกในสภาพเปียกปอน เขารีบเอาผ้าขนหนูมาเช็ดตัวให้จุกอย่างเอาใจใส่ โดยไม่แม้แต่จะชายตามมองแก้วที่ยืนรอต้อนรับอยู่เลย พอได้แล้วพี่เอก พอที พี่จะบ้าไปถึงไหน นั่นมันหมานะ ไม่ใช่ลูก แก้วตะโกนออกไปสุดเสียงน้ำตาไหลพราก เอกหันขวับมามองเธอ ดวงตาของเขาแข็งกร้าวอย่างที่แก้วไม่เคยเห็นมาก่อน เธอพูดอะไรของเธอแก้ว อย่ามาว่าจุกนะ แก้วไม่ได้ว่ามัน แต่แก้วทนไม่ไหวแล้ว พี่ไม่เห็นหัวแก้วเลย พี่นอนกอดมันทุกคืน พูดกับมันเหมือนมันเป็นเมียพี่ พี่บ้าไปแล้ว ใช่ ฉันรักมัน ฉันรักมันมากกว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ เอกตวาดกลับ ปกป้องจุกราวกับเป็นสิ่งล้ำค่าที่สุด ถ้าเธอทนไม่ได้ ก็ออกไปจากชีวิตของฉันซะ แต่อย่ามายุ่งกับจุก คำพูดนั้นเหมือนค้อนปอนที่ทุบลงกลางใจของแก้วจนแหลกสลาย เธอได้สูญเสียเข้าไปแล้ว สูญเสียไปให้กับมนต์ดำที่เธอเป็นคนเริ่มเองกับมือ เช้าวันรุ่งขึ้น แก้วขับรถด้วยสภาพเหมือนคนเสียสติ กลับไปยังกระท่อมของอาจารย์ขาม เธอก้มลงกราบแทบเท้าของเขา อาจารย์ช่วยหนูด้วย หนูพลาดไปแล้ว มันไปโดนหมา อาจารย์ขามถอนหายใจยาว มองเธอด้วยแววตาเรียบเฉย กูเตือนมึงแล้ว กรรมมันเริ่มทำงานแล้ว จิตของนางพิกุลมันไม่ได้สนหรอกว่าเป้าหมายจะเป็นคนหรือสัตว์ มันจะเข้าสิงในสิ่งที่เป้าหมายรักที่สุด ซึ่งก็คือหมาตัวนั้น และมันก็ใช้หมาเป็นสื่อกลางเพื่อควบคุมจิตใจของผัวมึงอีกที ตอนนี้ผัวมึงไม่ได้รักหมา แต่เขากำลังรักวิญญาณนางพิกุลที่สิงอยู่ในร่างหมาต่างหาก แล้วมีทางแก้ไหมคะ แก้วถามเสียงสั่น
มี แต่เองจะกล้าทำหรือเปล่าล่ะ อาจารย์ขามกล่าว ต้องทำพิธีถอนของ ซึ่งมันอันตรายมาก ต้องทำในคืนเดือนดับที่คอนโดของเองนั่นแหละ และอาจจะต้องแลกด้วยชีวิตของร่างทรง ชีวิตของหมาตัวนั้น แก้วหน้าซีดแผด เธอต้องฆ่าจุกงั้นหรือ สัตว์ที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ไม่เคยทำร้ายใคร แต่ทางเลือกของเธอคืออะไร ใช้ชีวิตอย่างทุกข์ทรมานไปตลอดกาลหรือจะสู้เพื่อเอาชีวิตของเธอกลับคืนมา ในที่สุด เธอก็ตัดสินใจ คืนเดือนดับมาถึง แก้วหลอกเอกว่าแม่ของเธอป่วยหนัก ต้องรีบกลับบ้านต่างจังหวัดทำให้เธอสามารถอยู่กับจุกได้ตามลำพังหนึ่งคืน เธอก่อกองไฟเล็กๆ กลางห้องนั่งเล่น โรยเกลือทำเป็นวงกลมสายสิญจน์ตามที่อาจารย์ขามสั่งทุกประการ บรรยากาศในห้องเย็นยะเยือกและน่าขนลุก ทันทีที่เข็มนาฬิกาชี้เวลาเที่ยงคืน แก้วก็เริ่มท่องคาถาถอนของที่อาจารย์ขามให้มาทันที ทันใดนั้น ลมก็พัดกรูเข้ามาในห้องอย่างรุนแรง จนหน้าต่างสั่นสะเทือน จุกซึ่งนอนนิ่งอยู่ เริ่มส่งเสียงร้องครางอย่างเจ็บปวด ร่างของมันชักกระตุกอย่างรุนแรง แล้วร่างโปร่งแสงของพิกุลก็ปรากฏขึ้น คราวนี้เธอมาอย่างไม่เกี่ยงอีกต่อไป ร่างของเธอดำทะมึนและน่ากลัว ดวงตาเบิกโพลงเป็นสีแดงก่ำ เธอกรีดร้องออกมาด้วยเสียงที่แหลมเล็กจนแก้วปุ่งยกมืออุดหู มึงจะมาแย่งเขาไปจากกูไม่ได้ เขาเป็นของกู ของในห้องเริ่มลอยคว้างกลางอากาศ โทรทัศน์ระเบิดออกเป็นเสี่ยงๆ พิกุลพุ่งเข้าใส่แก้ว แต่ก็ถูกกำแพงเกลือที่มองไม่เห็นสกัดไว้ เธอจึงหันไปทรมานร่างของจุกแทน มันร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดจนแก้วแทบหัวใจสลาย ภาพหลอนต่างๆ พรั่งพรูเข้ามาในหัวของแก้ว ภาพที่เอกกำลังบอกเลิกเธอ ภาพที่เขาแต่งงานกับออนอย่างมีความสุข ภาพที่เธอแก่ชราและตายไปอย่างโดดเดี่ยว พิกุลกำลังใช้ความกลัวของเธอเป็นอาวุธ ฆ่ามันสิ แทงมีดลงไปที่หัวใจของมัน แล้วทุกอย่างจะจบ เสียงของอาจารย์ขามดังก้องในหัวของเธอ ข้างๆตัวแก้วมีมีดอาคมที่อาจารย์ให้มาวางอยู่ แก้วมองไปที่จุก น้ำตาของมันไหลออกมาเป็นทาง แววตาของมันที่มองมายังเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและสับสน ในวินาทีนั้นเอง แก้วก็ตระหนักได้ว่า นี่มันไม่ใช่ความผิดของจุกเลยแม้แต่น้อย มันคือความผิดของเธอ ความโลภและความเห็นแก่ตัวของเธอเอง เธอทิ้งมีดในมือลง แทนที่จะท่องคาถาทำลาย เธอกลับพนมมือขึ้นและสวดมนต์แผ่เมตตาด้วยน้ำตานองหน้า บทสวดที่เธอจำได้จากยายสมัยเด็ก พิกุล ฉันขอโทษ ฉันขออโหสิกรรมให้เธอ ฉันเข้าใจความเจ็บปวดของเธอดี ขอให้เธอปล่อยวางจากความรักที่ทรมานนี้เสียเถิดนะ ไปสู่สุคติเถิดนะ เสียงกรีดร้องของพิกุลเริ่มอ่อนลง ร่างที่ดำทะมึนของเธอเริ่มจางลง ความอาฆาตแค้นในดวงตาค่อยๆ แปรเปลี่ยนเป็นความเศร้าสร้อย ข้าแค่อยากให้มีคนรักข้าจริงๆ เสียงของเธอกระซิบแผ่วเบา ก่อนที่ร่างจะสลายหายไปในอากาศ เหมือนกลุ่มควัน ทุกอย่างในห้องพลันสงบนิ่งลง จุกล้มตัวลงนอนหมดสติ แต่ยังหายใจอยู่ ประตูห้องเปิดผางออก เอกวิ่งเข้ามาด้วยสีหน้าตื่นตระหนก แก้ว เกิดอะไรขึ้น พี่รู้สึกใจไม่ดีเลยรีบกลับมา เขามองสภาพห้องที่เละเทะ และมองมาที่แก้วกับจุกที่นอนอยู่ด้วยความสับสน ความผูกพันที่เกิดจากมนต์ดำได้สลายไปแล้ว สิ่งที่เหลืออยู่คือความจริงที่น่าอึดอัด ระหว่างคนสามคนหรือสองคนกับหนึ่งตัว บทสรุป หลายเดือนต่อมา เอกเลิกกับแก้วในที่สุด เขาไม่ได้โกรธ แต่ก็ไม่สามารถกลับมารักเธอได้อีกต่อไป ความทรงจำในช่วงเวลาที่ถูกครอบงำนั้นได้สร้างรอยร้าวที่ไม่วันประสาน เขากลับไปหาออน แต่ชีวิตคู่ของพวกเขาก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แก้วย้ายออกจากคอนโดแห่งนั้น เธอขายทุกอย่างที่เอกเคยซื้อให้ แล้วไปเช่าอพาร์ตเมนต์เล็ก ๆ แห่งหนึ่ง เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ เธอทำงานใช้ชีวิตไปวันๆ เหมือนคนไร้วิญญาณ บาดแผลจากเหตุการณ์ครั้งนั้นได้เปลี่ยนเธอไปตลอดกาล ในค่ำคืนที่ฝนตกหนัก บางครั้งแก้วยังคงได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาของผู้หญิงที่ถูกความรักทรมาน และเสียงหัวเราะที่ตามหลอกหลอนอยู่ในความทรงจำ มันคือราคาที่เธอต้องจ่าย มันคือเสียงสะท้อนของคำสาปที่เธอเป็นคนปลดปล่อยออกมาด้วยมือของเธอเอง ความรักที่เธอไขว่คว้า สุดท้ายแล้วก็ได้มอบบทเรียนที่สาสมที่สุดให้แก่เธอว่า บางสิ่งบางอย่างนั้น ยิ่งพยายามครอบครองมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งสูญเสียมันไปมากเท่านั้น